สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวแก้วมยุรานะคะ สวยๆเลยนะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นมาค่ะ พาดข้ามสี่เส้นมา จับพาดข้ามสี่เส้นนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้ จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะ พลิกเป็นกลวยมา เห็นไหม สอดล็อกลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ เอาสีแดงไว้ด้านล่างนะคะ สีขาวไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับเส้นสีแดงนะคะ พับมาด้านหลัง พับกลับไปด้านนี้นะ สอดหน้าเส้นตัวเองนี่ค่ะ ดึงล็อกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ มาสอดรูนี้ นี่ค่ะ นะคะ เป็นแบบนี้นะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็มาตัดปลายริบบิ้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกัน ค่ะ จับตะแคงมาด้านนี้นะคะพับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาด้านล่างนี้ค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดรูนี้นะคะ นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในหน้ากลีบนะ ทะลุลงด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้ พับลงด้านนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือแค่ พอสอดเก็บนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วมยุรานะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ